เลยมึงไปเริ่ม
มันเย็นมากเลย
มันมัน
ให้ยาวมันพกไม่ได้
นั่นนี่ว่าเป็นไหมหรอ
เอ
มัน
วันจ้าอาบน้ำเมื่อนี้เราจ้าอาบน้ำ
เออเออเออ มาเย็นเอ้มึงมากกอกตาแกเดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวกอกเกี่ยวห้องที่ไปน้ำที่
เราจ้าอาบน้ำ เลยได้
เออมากกอก
เอ้น้ำจะลั่นวาวเลยแรงแล้วแล้ว
มันมีเลขมั่งในกับยายมัน
แรงยังไม่ได้
คนที่จองคิวไว้รอรอหน่อยนะครับผม
เอาว่าไปไป
เนี่ย
มันออกตัวเดียว
ข้าวอิ่มนะไหม เออมันดู
เดี๋ยวรอชุดชุดหลังนะครับผม
มันมัน อืม
ไม่เอาไปลูก
เบียดเบียเลย
ไม้เลย
เราเปิด
สายแม่เป็นสายม้าดำนะครับผม
เอ๊ะเอ๊ะไม่เอ๊ะ
เออว่า
ลูกสิงห์พยองม้าดำนะครับตัวแม่
แต่กับยายหน่อยกับไม่ร้อนนะ
เอ๊ะต้องดู
โอ้จกเลยเลยไอ้ไอ้
ตั้งเดินตั้งวุฒินี่ไม่รู้
ตึ้งตึ้งดีขึ้นแล้วเลยนะ ดีขึ้นแล้ว ก็ไปโรงพยาบาล
ไปได้หรอไว้
โอ้ ไม่
มันเบียด
ข้าวกับน้ำตาลกับเบียร์ก็
ได้ มัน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 
เนี่ย
เราดอมมันจ้ะ
กูไม่กูไม่ไปที่อ่ะกูไปกูไปว่าเจ้าหรอกกูไม่ไปเขากูกูแม่นกิน กูจะต้องเก่ง
นี่ก็ไม่อะไรมันนี่เหรอ
กูไปไปกินลูกชิ้นลูกจ้างตึ้งอ่ะเนี่ยไป
ชุดนี้เด็ดเด็ดแน่นอนนะครับผม
เออตั้ง ที่เออ
ไม่ไปตรงไหนอ่ะ
รับประกันเลยนะครับชุดนี้
เนี่ย
เออนี่เลยหมดรู้ว่าบ้าน
เป็นมาเลนะครับผม มาเลร้อยไปเลยชุดนี้
เออ
ไว้ไปคนเดียว เออ
เออ แม่ยายวางตา
จบ
อยู่ที่น้ำนี่ร้อนมากเลย
แม่ได้ที่ไปแล้วแหละนี่ไงแกเออ น้องมาเดียว
ใครที่จองลูกไว้ใจเย็นๆหน่อยนะครับผม
เอ้ นางมา มัน
ได้เลยได้เลย
เราก็ไม่ไปแบบนี้ตึ้งใกล้ไว้เลยทีนี้แกไม่ไปบอกเขา
เออ เออทีนึงเออมิดไปเจอกันมิด
โอ้มันตามมากเหรอ
ไปเด็กเจ็ด จะมา
อ๋อ
ใครสนใจชุดนี้ติดต่อได้นะครับผม ตัวพ่อเป็นอ่างเบิ้ลทุกลวดนะครับผม อ่างทุกลวดมีเบิ้ลมั่งบางคำนะครับผม
อย่าว่า อย่าว่าแกอ่อนนะ อืม แต่เดี๋ยวพวก ยังว่ากัน
สนใจติดต่อมาได้นะครับผมทางเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม สวัสดีครับผม